ค่ะพี่น้องสวัสดีค่ะ เจอกันอีกแล้วค่ะกับดิฉันหมอลำเพชรชลาประทาดขามแกนจงอ่างคอร่างสอดแจงหมอลำเสียงวิหกเมียหัวหน้านกพงศกรค่ะพี่น้องค่ะเบิ่งดูคุณพอลุงเราเห็นหยังกิน ได้หยังกินพอลุงเออวัสวาซื้อไอ้เนี่ยป้าดเบิ่งเนี่ยพี่น้องเบิ่งเมนูอาหารฝรั่งค่ะเบิ่งเนี่ย
อ่านเจ้าวัง
อาหารฝรั่งซุป
อ่าน ซุปตา
ซุปค่ะ เอ้ยจูบะเขียใส่เห็ดเฟี้ยงย่างดิบดีป้าโทอันทัดไปนี่มันอีหยังนี่
อันเขาวต้มบริจาคค่ะ
บาจางบ่อิหยังก็พันดีแท้ใส่โอ้อันข้าวต้มอีหยังเบิ่งแกะให้พี่น้องเบิ่งแกะให้พี่น้องเบิ่งโอ้นี่ข้าวต้มพัด
บะจางไทย อู้ใส่ใส่ทั่ว
เออใส่ถั่วใส่ถั่ว
บ่มักกินใส่ทั่ว
ใส่ถั่วฉันอยากกินบะจางไหมมีบ่วะหึ
บ่มีดอกบะจางเขามีแต่ข้าวต้ม
มันต้องมีล่ะ
บะจางต้องตุดจีน
นี่เดพันพันๆนี่เด
บะจางต้องจุดจีน
จักละจักลาถ้าเทียมีคนกินผ่านมาเนาะนี่ แม่แกให้ลูกแน่มาแม่แม่มามามาบะจาง กินบะจางพลหอมาพี่น้อง
ข้าวต้มกันยังวะ
บะจางเถียงฉันหยังอยู่นี่
บะจางมันต้องเป็นสามเหลี่ยม
เอาคนอีสานหอบะจางเขาบ่หอเป็นสามเหลี่ยมดอก
โอเค
ถ้าอย่าเถียงฉันนะ เบิ้งเอามาเบิ้งใกล้ๆกับว่าเทียฉันน่ะ
ข้าวต้มเอามาแต่วัดจ้ะพี่น้อง
อืม
บะจ่างเอามาแต่วัดเออถือว่ามึงเอ้ยบะจางบะบะเนี่ย
บาจางบ่สุก
แจ็คพอต
โอ้ยบาจางบ่สุกใส่บางจางฮอนี่เบิ่งกันนะ
แจ็คพอตแตก
โอ้ย ห่อบักดิบดีไหมพี่เอาดีห่อปอก้มีหอดปอกห่อ
โอ ยเจ้า ได้บุญบ่น้อไม่ไงอันนี้
เมียม ก็สิได้อยุ่นแหละอุทิศส่วนโอ้ยอันนี้กับบาจางคือกัน
โอ้ย
โอ้ยโอ้ยเบิ่งเนี่ยพี่น้องเพิ่นต้มบ่โดนได้นี่เนาะคือมันเป็นเขาวเก่าคือเหลืองๆไหมแม่นี่ไหมเหลืองๆไหม
กินแม่บ้าจ้างอะ
ฮะโอ้ยกินฉลองสะท้ายเพิ่นเกินเดี๋ยวเบิ่งเอาโอ้ยเบิ่งนี่เป็นข้าวสารอยู่ อันนั้นอันฮ้อนี่จ้างบ่นี่เหรออันนี้ก็ฮ้อคือกันเด้
ล็อตเดียวกันบ่
มามา ลองเบิ่งเดี๋ยวเดี๋ยว
บ่แม่นเจ้าเดียวกันหมด
เบิ่งเบิ่งพอกินแตะกล้วยดอกสลองสะท้ายเพิ่นเกินข้าวต้มอันออกพรรษาโอ้แต่ว่ากล้วยแซ่บๆ
ข้าวไม่สุก
กล้วยเพิ่นเทียดีดีแต่ว่าอัน <laughs> แต่ว่าเขานี่แห่งจาง
บ่แกะอันนี้ก่อนนี่
เดี๋ยวนะมามาลุ้นกันพี่น้องอันนี้สิจางบ่บัดนี้เอา <laughs> เอาไหลมัดบัดนี้ อันนี้จ้างบ่นี่
ข้ามเมืองเป็นที่นิ่มๆบ่
โอ้แต่ว่าคนคนละคนอยู่อันนี้พับสนอยู่แต่ว่าอันนี้บ่ได้พับสน
อืม คนละเจ้า
คนละเจ้าอยู่คนฮอว่างามซื่อๆเจ้านี่โอ้อันนี้สุกอยู่
เออสวย
นี่ เออสวยอยู่นี่เห็นบ่
เออสวยอู้ยฉันกินอันหนึง
อืมอันนี้มาจางให้เถอะสัวเอาเอา
บะจ่างบอกกินเลยอาจจะเอาอันนี้
อืมแต่ว่ากล้วยเจ้านี่บ่แซ่บเท่ากล้วยบาจาง กล้วยบาจางหวานอีหลีอืมกล้วยนี่มันเกลียเบิ่งหลอกกินแตะกล้วยเข้ามาซั่น <laughs> โอ้ยเนาะ
บาจ้างอีสานนี่มันใส่กล้วย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยปานไก่บัดนี้เอาอืมกล้วยหวานอีหลี เจ้าบาจางนี่กล้วยหวานครับ แต่ว่าเขาแห่งบาจาง อืมมาเอาข้าวต้มไปกินเด้อพี่น้องเอ้ยหลายคักมื้อนี้มื้อออกพรรษา แม่แม่ๆเพิ่นพากันไปวัด แม่วัดแม่วัด.